คราวที่แล้วต้องขออภัย ผมพูด ผิดไปนะครับองค์ของปิสุนาวาจา ปิสุนาวาจาก็คือคำส่อเสียดยุยงให้แตกกันนี่ผมพูดถึงองค์ประกอบว่า เป็นคำส่อเสียดยุยงให้แตกกัน แล้วก็มุ่งให้ผู้อื่นแตกกัน พยายามพูดให้แตกแยกกันแล้วก็พูดออกไปผู้นั้นรู้เรื่อง ผมพูดว่าถ้าไม่ครบองค์นี่ก็ เป็นอาบัติจริงๆแล้วต้องการจะพูดว่าถ้าไม่ครบองค์ไม่เป็นอาบัติแต่ แต่เป็นอกุศล แต่เป็นอกุศล คืออกุศลจิตนั้นนี่แม้โทษจะเล็กน้อยก็เป็นอกุศลต้องการจะพูดอย่างนี้นะครับคำว่าไม่คำว่าไม่กับว่าเป็นตรงนี้ต้องขอแก้ครับผม ของคราวที่แล้วและคราวนี้ก็คือว่า เรื่องกล่าวธรรมพร้อมกันเนี่ยก็มีองค์ประกอบว่า อนุปสัมบันเมื่อกี้นี่พูดคำว่าอนุปสัมบันครับ ทั้งหมดเลยใช่ไหม ครับ งั้นก็โอเค สิกขาบทที่สี่นี้ พังฟังเป็นภาษาไทยตัวสิกขาบทก็คือว่า ภิกษุสอนธรรมแก่อนุปสัมบัน ถ้าว่าพร้อมกันเป็นอาบัติปาจิตตี ก็จะมีอยู่คำที่เราจะต้องต้องต้องทำความเข้าใจคำว่าสอนธรรม กับคำว่าอนุปสัมบัน กับคำที่ว่าว่าพร้อมกัน สอนธรรมคือสอนอะไร สอนธรรมก็คือสอนคำที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า นั่นเป็นสำคัญอันหนึ่งอันที่สองก็คือธรรมที่เป็นของพระสาวกแต่ก็เป็นธรรมที่นำมาจากคำสอนของพระพุทธเจ้า อันที่สามก็เป็นเรื่อง คำที่เทวดากล่าวแต่คำกล่าวนั้นเนี่ย เป็นธรรมะ เป็นไปเพื่อสันติบทคำว่าสันติบทแปลว่าเป็นไปเพื่อความสงบระงับกิเลส เป็นไปเพื่อความดับกิเลสคือพระนิพพาน อย่างเช่นพระอินทร์ท่านกล่าว ในวันที่พระพุทธเจ้าทรงปรินิพพานท่านกล่าวว่า อนิจจาวัตสังขารา อุปัตตวายธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังวูปาสโมสุโขอันนี้ก็เป็นเป็นธรรมะเหมือนกัน แปลความเป็นภาษาไทยว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ เกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมไป ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป การเข้าไปสงบระงับแห่งสังขารนั้นย่อมเป็นสุข นี่ก็เป็นธรรมะ ถ้าสมมติว่ากล่าวพร้อมกันเนี่ยสอนคำว่าอนุปสัมบันคือใครก็คือผู้ที่ไม่ใช่ภิกษุและก็ไม่ใช่ภิกษุณี หมายถึงคฤหัสถ์ทั้งชายและหญิงหมายถึงทั้งสามเณรสามเณรี หมายถึงทั้งสิกขามานาถือว่าไม่ใช่ภิกษุนั้นเรียกว่าอนุปสัมบัน ถ้าว่าพร้อมกันอย่าง มงคลสูตรที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าเสวนาจะพาลานังปันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ก็คือการไม่คบคนพาลการคบบัณฑิตอเสวนาจะพาลานังก็คือการไม่คบคนพาลปัณฑิตานันจะเสวนาก็คือการคบบัณฑิตอเสวนาจะพาลานังปัณฑิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังบูชาบุคคลผู้ชวนบูชาเอตัมมังคลมุตตมังอันนี้เป็นบทธรรมะถ้าภิกษุกล่าวสอนสามเณรว่าพร้อมกัน เป็นอาบัติปาจิตตี คราวนี้ว่าคำว่าอเสวนาจะพาลานังว่าพร้อมกันเป็นปาจิตตี อันนี้หมายถึงพูดพร้อมกันในบท ขึ้นต้น คราวนี้ถ้าบทขึ้นต้นสามเณรว่าไม่ทันมาลงพร้อมกันกับคำว่า ปัณฑิตานันจะเสวนาหมายความว่าบทต้นว่าไม่ทันแล้วมาว่าบทหลังพร้อมกันกับภิกษุ ก็คือปัณฑิตานันจะเสวนาอันนี้เรียกว่าอนุบทเรียกว่าอนุบทคือบทหลัง ถ้าว่าพร้อมกันในบทหลังก็ปรับอาบัติปาจิตตีเหมือนกัน นี่คือโดยโดยพระวินัยในข้อนี้ว่าห้ามว่าพร้อมกันห้ามลงพร้อมกัน เพราะอะไรเพราะว่า เกิดสามเณรหรือชาวบ้านเขาหัวไวกว่าเขาจำได้ดีกว่า ก็ดูถูกอาจารย์อาจารย์ก็พูดกลับไปกลับมาอยู่นี่แหละ ผมก็จำได้แล้ว ผมเข้าใจแล้ว ลักษณะเช่นนี้ก็เป็นการไม่เคารพพระธรรม แล้วก็ดูหมิ่นภิกษุผู้สอน พระธรรมคือใคร เมื่อพระพุทธเจ้าทรงปรินิพพานแล้วก่อนปรินิพพานพระองค์ก็ทรงตรัสว่าในการล่วงไปแห่งเราธรรมวินัยอันใดที่เรากล่าวไว้ดีแล้วธรรมวินัยอันนั้นจักเป็นศาสดาแทนเราในอนาคตแก่พวกเธอทั้งหลาย ฉะนั้นในการกล่าวธรรมกล่าววินัยเนี่ย ต้องต้องเคารพทั้งผู้ที่กล่าวสอนทั้งผู้ที่ฟัง ชื่อว่าได้เคารพพระพุทธเจ้า แล้วก็ผู้ที่เรียนก็จะได้รับประโยชน์ คราวนี้องค์ประกอบที่ว่านี้เนี่ยต้องเป็นอนุปสัมบัน แล้วก็ต้องเป็นการสอนธรรม และธรรมนั้นเนี่ยก็กล่าวพร้อมกัน ขึ้นต้นพร้อมกัน ก็ได้ ก็ได้หมายความว่าก็เป็นอาบัติ แต่ถ้ากล่าวกล่าวขึ้นต้นพร้อมกันนี่ไม่ทันแล้วมากล่าวลงพร้อมกันเช่นอเสวนาจบาลานางสามเณรกล่าวไม่ทันแต่ก็มากล่าวทันตอนที่เป็นปันดิตานันจะเสวนาคือบทหลังอย่างนี้ก็ปรับอาบัติเหมือนกันคือเคร่งครัดมากในเรื่องนี้นะครับ ก็โดยสาระก็เป็นอย่างนี้ คราวนี้ว่า ในเรื่องนี้เนี่ยจะเกี่ยวพันกับพวกเราอย่างไงก็เกี่ยวพันหมดนั่นแหละ เพราะว่าอะไรเพราะว่าพระวินัยก็ดีพระสูตรก็ดีพระอภิธรรมก็ดีนี่พระองค์ก็ทรงประทานไว้เป็นมรดกอันล้ำค่าแก่ชาวพุทธทั้งปวง ดูว่าจะเกี่ยวยังไง คงได้ยินคำว่าอุปกิเลส อุปะนี่แปลว่าเข้าไปใกล้มั่นกิเลสแปลว่า เครื่องทำให้เศร้าหมอง รวมแล้วแปลเป็นความภาษาไทยแปลว่าโทษที่ทำให้เศร้าหมอง ก็คืออกุศลที่สะสมที่จิต ถ้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็จะมีโทสะ คือลูกศิษย์ดูหมิ่นอาจารย์ ใช่ไหมลูกศิษย์ดูหมิ่นอาจารย์อาจารย์ก็โทสะก็เกิดแล้ว ดูสิ อาจารย์พูดทีเดียวผมจำได้แล้วก็ยังพูดอยู่นั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวพูดซ้ำอีกแล้วอันนี้อันนี้ อาจารย์ดูท่าทางแล้วก็ชักจะไม่พอใจแล้วโทสะเกิดโทสะความร้ายกาจเกิดแล้วโกธะก็โกรธโกรธขึ้นมาแล้วอุปนาหะก็ผูกโกรธไว้แล้ว มัคคะมัคคะนี่แปลว่าลบหลู่คุณท่านนี่ลูกศิษย์ก็ลบหลู่คุณอาจารย์แล้ว ในส่วนนี้แล้วก็ลบหลู่ลบหลู่ใครลบหลู่พระพุทธเจ้าแล้วเพราะว่าพระธรรมวินัยคือพระพุทธเจ้า แล้วก็ปราสะก็ตีเสมอกันแล้วกับอาจารย์อาจารย์กับเรานี่โอ้ เราเก่งกว่าอาจารย์หรือเราก็เท่าๆกับอาจารย์แล้วเราจำได้ ใช่ไหม แล้วก็สาเถยะ ความโอ้อวดถามพระความหัวดื้อไม่เชื่อฟังแล้ว สารพะก็แข่งดีกับอาจารย์แล้วมานะก็ถือตัวแล้วมานะเป็นพวกไหนก็เป็นพวกโลภะมานะทิฏฐิ ก็ไม่ได้หนีไปไหนใช่ไหมอติมานะก็ดูหมิ่นอาจารย์แล้วมัทะก็มัวเมาปมาทะก็เลินเล่อคือไม่ตั้งใจที่จะเรียนแล้วอันนี้ก็เป็นโทษ โทษเหล่านี้เมื่อรวมลงแล้วต่างไปไหน ต่างไปจากโลภะโทสะโมหะมันไม่ต่างเลย ถ้าโทสะเกิดมีอะไรเกิดบ้างอ่ะ โทสะเกิด มีอกุศลสาธารณเจตสิกเกิดใช่ไหมก็คือ โมหะอหาริกะอนุตตปะอุทธัจจะมาแล้วได้เป็นเท่าไหร่สี่แล้วก็เป็นห้าแล้วถูกไหม ถ้าไปรวมกับ ไปรวมกับไอ้ข้างบนอีก ข้างบนอีกก็คือ อัญญสมานาเจตสิก ก็คือเสมอกับจิตทั้งปวงเป็นทั้งสัพพจิตตสาธารณะที่บอกว่าอะไร บอกว่าอะไร สัพพยิตสานะเจตสิก ผัสสะสัญญาเวทนาเจตนาเอกตาชีวิติสมาสิการก็มาแล้ว ใช่ไหม แล้วก็ปกิณกะอีกกวิตกะวิจาระอธิโมกวิริยะปิติฉันทะ สิบสามผสมเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยกับสี่เป็นห้าเป็นสิบสามเป็นสิบแปด ถ้ามีความเห็นผิดเข้าไปอีกก็เป็นสิบเก้า ถ้าไม่มีกำลังก็ เพิ่มถีนมิทธะเข้าไป ก็ผสมผสานกันไปเยอะแยะมากมายสะสมที่ไหน สะสมที่จิต จิตของใครจิตของผู้ที่เกิด โลภะในส่วนนี้แล้วถ้าโทสะล่ะ โทสะก็ผสมเข้าไป ก็นับไปอันนี้พูดเรื่องของ แบบคณิตศาสตร์ แต่ว่าโดยสภาพจริงๆแล้วก็คือความเศร้าหมองที่เป็นโทษเป็นอกุศลนั้นนี่ก็สะสมที่จิตเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วการเรียนพระธรรมอ่ะได้ประโยชน์ไหมก็ไม่ได้ประโยชน์ คนเรียนก็ไม่ได้ประโยชน์คนสอนก็เสียเวลา ไม่ได้ประโยชน์เลยอันนี้ก็เป็นเหตุที่ทำให้พระพุทธองค์ทรงบัญญัติพระวินัยในข้อนี้ว่าห้ามกล่าวสอนธรรมะ ว่าพร้อมกัน กับอนุปสัมบันแต่ถ้าหากว่า สอนภิกษุล่ะ ไม่เป็นไร ภิกษุเพศเดียวกัน สามารถที่จะสอนได้กล่าวพร้อมกันได้จบพร้อมกันได้ แต่ในกรณีซึ่งเรียนอย่างอื่นล่ะถ้าไม่ใช่ธรรมะถ้าเป็นเรียนภาษาบาลี หรือสาธยายคล่องแคล่วแล้วก็ สาธยายพร้อมๆกันอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่สอนธรรม อันนี้ไม่ได้เป็นอาบัติ นี่คือโทษความเศร้าหมองที่เกิดขึ้นทั้งภิกษุผู้สอนทั้งอนุปสัมบันคือ คฤหัสถ์หรือสามเณรผู้เรียนธรรมะก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ แม้เราทั้งหลายก็เหมือนกันนะครับถ้าหากว่าเราทั้งหลายก็ มีลักษณะเช่นนี้นี่ก็ไม่เกิดประโยชน์ก็คือต้องเคารพพระธรรม เมื่อเคารพพระธรรมก็คือคืออย่างไรก็คือตั้งใจฟังตั้งใจเรียนตั้งใจศึกษา เมื่อความตั้งใจเกิดขึ้นแล้วพิจารณาเข้าใจในพระธรรมนั้น ก็ได้ชื่อว่าได้ เคารพพระพุทธเจ้าแล้วก็ได้ชื่อว่ามีพระพุทธคุณมีพระธรรมคุณ มีพระสังฆคุณอยู่ในจิตด้วยทำไมจึงมีพระสังฆคุณอยู่ในจิตด้วยก็คือสุปฏิปันโนปฏิบัติดี ดีกายดีวาจาแล้วก็โสภณะก็คือดีใจ ดีที่ใจโสภณะเจตสิกเกิด นี่ก็คือเป็นพระสังฆคุณที่อยู่ในตัวเราแล้วสุปฏิปันโนอุชุปฏิปันโนปฏิบัติตรงก็คือตรงต่อความดับทุกข์ตรงต่อการเกิดความเข้าใจในสภาพธรรม ตามความเป็นจริงตรงต่อสัมมาทิฏฐิคือตรงต่อปัญญานั่นแหละ ญายปฏิปันโนก็คือเพื่อความรู้จริง เมื่อพระธรรมเป็นปัญญาศึกษาพระธรรมก็รู้จริงขึ้นไป สามีจิปฏิปันโนก็คือเป็นการปฏิบัติชอบยิ่งแล้วเมื่อปัญญาเกิดแล้ว ความไม่รู้ก็ดับไปความไม่รู้เกิดขึ้นความรู้คือปัญญาก็ไม่เกิดคืออกุศลเกิดแล้วกุศลไม่เกิดถ้ากุศลเกิดอกุศลก็ไม่เกิดถ้าปัญญาเกิดอวิชชาคือความไม่รู้ก็ดับ ก็เป็นอย่างนี้คราวนี้ว่าถ้าเราเคารพพระธรรมศึกษาพระธรรมตั้งใจ ก็ได้เป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายทั้งผู้สอนก็ได้ชื่อว่าได้เผยแพร่ได้ ได้ สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาคือคำสอนเนี่ยให้ ให้ยืนยาวให้กว้างไกลไปผู้เรียนก็ได้ชื่อว่าได้ศึกษาได้เข้าถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณและก็ได้สืบทอดสืบต่อไป ด้วยเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทั้งกายทั้งวาจาและก็ทั้งใจและก็เผยแพร่ต่อไปอีกนี่คือคุณประโยชน์ของสิกขาบทข้อนี้เป็นทั้งประโยชน์แก่พระภิกษุด้วยเป็นทั้งประโยชน์แก่เราทั้งหลายที่เป็นคฤหัสถ์ด้วยนะครับ
อาจารย์สงบคะขออนุญาตแทรกตรงนี้นิดหนึ่งคือพอดีพระสูตรเมื่อวานเนี่ยดูเหมือนว่า ถ้าเรียนอะไรที่ไม่ใช่พระธรรมก็จะเป็นอาบัติ แล้วเมื่อกี้อาจารย์สงบพูดถึงว่า สิกขาบทเนี้ยเป็นเรื่องของการศึกษาพระธรรมแต่ถ้าศึกษาอย่างอื่น ก็ไม่ใช่อาบัติข้อนี้ก็เลยสงสัยว่า จริงๆภิกษุ เรียนอย่างอื่นไม่ได้ไม่ใช่หรอคะนอกจาก นอกจากพระธรรม
ก็ก็ถูกก็ก็ถูกต้องถูกต้องก็คือว่าพระภิกษุก็จะต้องศึกษาพระธรรมวินัย
คำถามก็คือ
แม้ศึกษาพระธรรมวินัยนั้นต้องศึกษาด้วยความเคารพแม้สอนก็ต้องสอนด้วยความเคารพ ถึงจะชื่อว่าได้เคารพพระพุทธเจ้า ถึงจะชื่อว่าได้มีพระพุทธคุณอยู่ที่ที่เราที่เราหมายถึงที่จิตที่สะสมเป็นความดี
แสดงว่า อาบัติอาบัติข้อนี้เป็นเรื่องของการเรียนธรรมะ แต่ถ้าเป็นไม่เรียนธรรมะเนี่ยก็ต้องมีอาบัติข้ออื่นใช่ไหมเพราะเมื่อวานพระสูตรพูดถึง
อาบัติข้อนี้มุ่งเรื่องของการกล่าวสอนธรรมะไม่ให้กล่าวพร้อมกัน
ค่ะ
กับผู้เรียน
ค่ะ
แต่เรื่องของการเรียนเรื่องของเรียนบาลี ศูนย์บาลีภาษาบาลียกตัวอย่าง
อ่าเมื่อกี้ยกตัวอย่างเนี่ย อ่า
ภาษาบาลีเนี่ยสาธยายพร้อมกันก็ได้หรือว่า ภิกษุเรียนภาษาบาลีในสำนักของคฤหัสถ์หรือสำนักของของสามเณรที่เขาแตกฉานอย่างนี้สาธยายพร้อมกันก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเป็นธรรมะไม่ถือว่าเป็นการเรียนธรรมะ ครับ
ถ้าไม่ใช่เรียนภาษาบาลีเรียนวิชาทางโลกที่เป็นๆกันอยู่เนี่ย ก็จะอาบัติข้ออื่นถูกไหมข้อนี้กล่าวเฉพาะ
ก็เป็นอาบัติทุกกฎ ท่านเรียกว่าห้ามเรียนดิรัจฉานวิชาก็ถือว่าเป็นอาบัติทุกกฎ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ครับกราบท่านวิทยากรนะ แล้วถ้าเป็นอภิสัม อภิสัมมาจารย์ อภิสัมมาจารย์กวัดเนี้ย ที่ อภิสัมมาจารย์วัดนี่เป็นนอกสิกขาบทได้เปล่าฮะ
อภิสมาจารคืออะไร
ความประพฤติที่ดีงามเนี้ย
ก็เป็นสิ่งที่ เป็น พระวินัยอยู่ดี ท่านเรียกว่า ทั้งสิกขาบททั้งอภิสมาจาร สิกขาบทก็หมายความว่าบทบัญญัติที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสห้ามไว้หรือประทานไว้ให้กระทำตามคือทั้งห้ามทั้งอนุญาต บางอย่างก็ห้ามบางอย่างก็อนุญาต คราวนี้อภิสมาจารก็หมายถึงความประพฤติที่ดีงามของภิกษุ อันนี้ก็ถือว่ารวมแล้วเป็นพระวินัยเหมือนกัน ข้อปฏิบัติเหมือนกันอภิสมาจารเช่นอาจาริยวัตรอุปชายวัตร คำว่าอุปชายะแปลว่าผู้เพ่งโทษ อุปชายะเป็นผู้รับประกันในสงฆ์ว่าจะกะว่ากล่าวสั่งสอนตักเตือนภิกษุใหม่ที่บวชเข้าไปแล้วนั้นเนี่ยให้มีความประพฤติที่ดีงาม ก็จะต้องท่านเรียกว่าอุปชายวัตรก็หมายความว่าตอนเช้าก็จะต้องไปปัดกวาดเช็ดถู ไป ตั้งน้ำ ตั้งน้ำฉันน้ำใช้รับบาตรอุปชาอาจารย์ลักษณะเช่นนี้นี่ก็ถือว่าเป็นอุปชายวัตร เป็นวัดอันหนึ่งเป็นอภิสมาจารที่จะต้องปฏิบัติคือมารยาทที่ดีงาม
ไม่เหมือนของฆราวาสแต่อภิสมาจารย์ของฆราวาสก็ ที่ประพฤติดีงาม ก็ แต่ว่าต้องอยู่ในพระวินัยด้วยใช่ไหมถ้าของภิกษุ
ของภิกษุถ้าหากว่าไม่ปฏิบัติตามก็เป็นอาบัติ แม้อภิสมาจาร เช่นอะไรเช่นการการ รับบิณฑบาต รับบิณฑบาตถ้าหากว่าเดินไม่สำรวมในการรับบิณฑบาตก็เป็นอาบัติบาตรนั้นนี่ก็จะต้อง อุ้มบาตรไว้ในจีวร แล้วก็เดินด้วยอาการสำรวมเมื่อจะรับบาตรก็ค่อยนำบาตรออกจากจีวรแล้วก็มองแต่ในบาตร มองแต่ในบาตรลักษณะเช่นนี้เป็นเรื่องของอภิสมาจารคือข้อประพฤติปฏิบัติที่ดีงามของภิกษุ ด้วยการสำรวม
และ
ถ้าไม่ทำเป็นอาบัติทุกกฎ
อ๋อไม่ไม่ทำอาบัติทุกกฎด้วยแล้วถือเป็นอภิสมาจารย์ไม่ได้
ก็ถือเป็นอภิสมาจารแต่ว่าถ้าล่วงอภิสมาจารก็เป็นอาบัติตามที่กำหนดไว้
ถ้าอ๋อถ้าไม่ไม่ประพฤติอภิสมาจารย์นี่ก็ถือเป็นอาบัตินะ
แน่นอน
แล้วอภิสมาจารย์การศึกขาเนี่ยที่เมื่อกี้บอกว่าศึกษาอย่างอื่นนี่
สิกขาบทนี้เป็นข้อห้ามเป็นข้ออนุญาตโดยตรง ส่วนอภิสมาจารนั้นเป็นข้อประพฤติปฏิบัติที่สนับสนุนพระวินัยที่เป็นสิกขาบทให้มีความงดงามแล้วก็มั่นคงยิ่งขึ้น ให้ภิกษุได้ขัดเกลายิ่งขึ้นไปอีก
ต่างกับของฆราวาสใช่ไหมฆราวาสนี่อภิสมาจารนี่
มีอะไรบ้างของฆราวาสครับ
ก็ไม่ทราบกันนะบอกรู้แต่ว่าเป็นความประพฤติดีงามอะไรเงี้ย
ถ้าดีงามถ้าเป็นกุศลก็คงไม่ต่างมั้ง เพราะว่าคฤหัสถ์ก็สามารถที่จะประพฤติอภิสมาจารเช่นเดียวกับภิกษุได้เช่นอะไรเช่นอาจารย์ริยวัตรอาจารย์ริยวัตรอย่างเงี้ย ใช่ไหมพระองค์ก็ทรงทรงแสดงไว้ในสิงคาลกสูตรสำหรับลูกศิษย์กับอาจารย์ ทรงแสดงไว้ว่ายังไงบ้างแสดงไว้ว่า ศิษย์พึงปฏิบัติต่ออาจารย์ก็คือหนึ่งยุกลุกขึ้นยืนต้อนรับ สองเข้าไปคอยยืนรับใช้สามเชื่อฟัง สี่อุปถากก็คือดูแล แล้วก็ตั้งใจศึกษาศิลปวิทยาที่สอนโดยเคารพ คราวนี้อาจารย์ได้รับการปฏิบัติอย่างนี้แล้วก็อนุเคราะห์ศิษย์ด้วยอีกสถานหนึ่งเหมือนกันว่า แนะนำดีให้เรียนดี บอกศิลปวิทยาโดยสิ้นเชิงไม่ปิดบังอำพราง แล้วก็ยกย่องให้ปรากฏในเพื่อนฝูง แล้วก็ป้องกันในทิศทั้งหลายไปที่ไหนก็ก็ป้องกันไม่ให้เกิดภัยอันตรายด้วยการที่จะแนะนำสั่งสอน ก็นี่ก็คือเป็นเป็นวัดที่อาจารย์จะต้องปฏิบัติต่อศิษย์ศิษย์ต้องปฏิบัติต่ออาจารย์
เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าในศิลปวิทยาแสดงว่าไม่ต้องเกี่ยวไม่เกี่ยวเนื่องในธรรมะอย่างเดียวก็ได้เป็นศิลปวิทยาก็ได้
อันนี้ท่านทรงสอนกว้างๆกว้างๆกว้างๆไว้ว่าแม้จะศึกษาธรรมะก็ลักษณะอย่างนี้ศิษย์ก็มีทั้งเป็นภิกษุเป็นสามเณร แล้วก็ศิษย์ก็มีทั้งที่ศิษย์อาจารย์ก็มีทั้งที่เป็นฆราวาสเป็นทั้ง เป็นทั้งภิกษุ ศิษย์ก็มีทั้งฆราวาสทั้งภิกษุก็ให้ใช้ด้วยความเหมาะสม ก็เป็นอภิสมาจารย์ข้อปฏิบัติที่ดีงามเช่นอย่างสามีภรรยาในปฏิบัติต่อกันอย่างไรพระองค์ก็ทรงแสดงไว้เหมือนกัน ว่าถ้าเป็นสามีคือทำอย่างไงสามีก็คือจะต้องปฏิบัติต่อภรรยาก็คือยกย่องว่าเป็นภรรยาไม่ดูหมิ่นไม่ประพฤติไม่ประพฤตินอกใจมอบความเป็นใหญ่ให้ แล้วก็ ให้เครื่องประดับเครื่องแต่งตัวและภรรยาได้รับบำรุงชนิดแล้วก็บำรุงสามีด้วยสถานอีก ก็คือ จัดการงานดีสงเคราะห์คนข้างเคียงสามีดีไม่ประพฤตินอกใจ รักษาทรัพย์สมบัติที่สามีหามาให้ แล้วก็ขยันไม่เกียจคร้านในกิจการทั้งปวงพระองค์ก็ทรงแสดงไว้หมดแล้วก็เป็น อภิสมาจารย์ของชาวบ้านที่จะต้องปฏิบัติต่อกันสมมุติว่าพระอุปัชฌายะท่านพูดอยู่เนี่ยแล้วเราไปสอดขึ้นเนี่ย เป็นอาบัติทุกกฎ ท่านคืออภิสมาจารย์ก็คือมารยาทที่ดีงาม ถ้าท่านไม่ได้บอกให้พูดก็ ดันไปพูดขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็เป็นอาบัติทุกกฎอีกเหมือนกัน <laughs> ก็เป็นมารยาทที่ดีงามใช่ไหม มีเรื่องหนึ่งที่ผม ขออนุญาตเล่าให้ฟังก็คือในพศ เกี่ยวกับเรื่องนี้ ในพศเก้าร้อยสี่สิบ สิบห้า ท่านพระพุทธโฆษาจารย์คงเคยได้ยินชื่อ ท่านเป็นชาวมคธ แล้วท่านก็ ศึกษา แตกฉานพระไตรปิฎกท่านเก่งมากภาษาบาลีท่านก็เก่งเพราะว่าท่านเป็นชาวมคธอยู่แล้ว แล้วคราวนี้วันหนึ่งท่านก็เลย คิดว่า เอ๊ะท่านอาจารย์อุปัชฌาย์กับเราเนี่ยใครจะจะเก่งกว่ากัน <laughs> ใครจะเก่งกว่ากัน อันนี้เป็นมานะใช่ไหม เป็นมานะเกิด คราวนี้ พระอุปัชฌายะของท่านน่ะ เป็นพระอรหันต์ท่านก็ทราบวาระจิต ท่านก็ตำหนิว่าทำไมเธอคิดอย่างนั้นแหละ ก็เลยขอขมากับท่านพระอุปัชฌายะท่านบอกว่าฉันไม่ยกโทษให้หรอก แต่ว่าฉันทำทันบนไว้ เธอต้องไปที่ประเทศศรีลังกา ไปแปลคัมภีร์พระไตรปิฎกพร้อมกับอรรถกถาจากภาษาสิงหลก็คือภาษา ของชาว ชาวศรีลังกา ให้เป็นภาษาบาลีให้จบซะก่อนโทษนั้นเป็นว่ายกเลิกไป ถ้าจบนะถ้าไม่จบยังไม่ยกเลิกให้ ท่านก็จำเป็นที่จะต้องเดินทางไปที่ประเทศศรีลังกา แล้วก็ไปแปลพระไตรปิฎกจากภาษาสิงหลเป็นภาษาบาลีพร้อมทั้งอรรถกถา นะครับนี่ก็คือไม่ใช่เรื่องเล็กๆก็เป็นเรื่องใหญ่ ก็เล่าสู่ฟัง
แล้วในในสิกขาบทบอกว่าถ้าแม้อภิอภิสมาจารย์ยังปฏิบัติไม่ได้นี่ก็ไม่ควรเป็นภิกษุขนาดนั้นเลยฮะ
ควรไม่ควรก็แล้วแต่คนที่บวชว่าจะควรไหมถ้าเห็นโทษก็แสดงเสียแล้วก็ไม่ทำอีก ก็เหมือนกับพวกเราว่าพระองค์ทรงห้ามฆ่าสัตว์ ถ้าเราล่วงละเมิดเห็นโทษแล้วก็ ไม่ทำเสีย เกิดหิริโอตตัปปะขึ้น เห็นโทษแล้วก็กลัวบาปก็ไม่ทำ จะขับออกเป็นชาวพุทธเลยก็คงไม่ได้ถ้าสำนึกผิดก็เป็นชาวพุทธที่ดีได้